สวัสดีนะครับทุกคนครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทคนิคที่ว่าก็คือ กลยุทธ์การออกไม้ซ้อนเมื่อกำไรนะครับทำกำไรยังไง เรามาฟังกันดูนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเข้าใจในเรื่องของทฤษฎี Dow Theory กันก่อนนะครับผม ทฤษฎีตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับผมบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไง บางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องของทฤษฎี Dow Theory นะครับผมสำหรับคนที่รู้แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้นะครับผมนี่ครับมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีฝั่งขาขึ้นแล้วก็ฝั่งขาลงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างฝั่งขาขึ้นให้ดูก่อนนะครับผมนี่นะครับ อาจจะวาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่ายังเป็นมือใหม่หัดวาดรูปอยู่เลยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอให้แบบว่าสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับผม โอเค นี่นะครับ ทฤษฎีของ Dow Theory ฝั่งขาขึ้นนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตัว High เนี่ยครับ High High มันสามารถจะยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ Low เนี่ยครับ มันสามารถที่จะยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผมนี่นะ ในกรณีแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะบอกได้เลยนะครับว่าเทรนตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ โดยเราดูว่า High สามารถที่จะยกตัวสูงขึ้นได้เรื่อยๆ แล้วก็ Low สามารถที่จะยกตัวสูงขึ้นได้เรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเป็นทฤษฎี Dow Theory ฝั่งขาลงนะครับ ก็คือ High เนี่ยมันจะลดตัวต่ำลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับผม High มันจะลดตัวต่ำลงเรื่อยๆ ส่วน Low ก็จะลดตัวต่ำลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับผมนี่นะ ดูไม่ยากนะครับ ดูแค่ High กับ Low นะครับ ดูแค่ High กับ Low หรือว่าจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดเท่านั้นนะครับผม ในการประเมินดูกราฟณขณะนั้นว่าเป็นฝั่งขาขึ้นหรือว่าฝั่งขาลงนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ทฤษฎี Dow Theory ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการทำกำไรนะครับ วิธีการทำกำไรนะครับผมก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ผมจะยกตัวอย่างฝั่งขาลงให้ดูก่อนนะครับ ฝั่งขาลงนะครับ สมมุติว่า กราฟเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อาจารย์ไม่ค่อยสวยนะฮะโทษทีนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเห็นแล้วแหละว่าตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low นะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยมันสามารถ break low มันสามารถ break low ไปได้เนี่ยครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม้แรกเรายังไม่เข้านะ เรายังไม่เข้านะครับ ตรงนี้จุดแรกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ มันเหมือนคล้ายๆเป็นจุดเริ่มต้นของมันนะครับ เรายังไม่เข้านะครับ เราจะรอเข้าก็ต่อเมื่อราคานะครับ มันเป็นการราคามันยืนยันฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ โดยนะครับ โดยตัวเนี้ยตัว high เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะขึ้นมาทะลุหรือว่ามายืนอยู่บน high เก่าได้นะครับ นี่นะครับ ตัว high นี่นะครับ เมื่อราคามันทะลุลงไปแล้วเนี่ย ตัว high ตรงเนี้ย ตัว high ที่สองตรงเนี้ย มันจะไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ขึ้นไปยืนแบบนี้ หรือขึ้นไปยืนทะลุแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปยืนแบบนี้ นั่นหมายความว่าฝั่งขาลงได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของฝั่งขาลง ก็คือมันสามารถที่จะทะลุแนวรับก่อนหน้าได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคามันไม่สามารถขึ้นมาทะลุแนวต้านก่อนหน้าได้ แล้วมันทำเป็นแนวต้านแบบนี้ แล้วมีแรงขายลงมาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทะลุโลก่อนหน้านี้ได้ ตรงนี้แหละครับที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเข้าออเดอร์ sell ณ บริเวณนี้นะครับ ก็คือว่า sell ตามได้เลยนะครับ เมื่อราคามันทะลุนะครับ เนี่ย เมื่อราคามันทะลุนะครับ เราก็ sell ตามได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับว่ากราฟของแท่งเทียนเนี่ย ตรงแท่งเทียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ สมมุติว่าเราเข้าตรงนี้นะครับ เข้า sell ตรงนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อ๋อ โทษไปผมลืมบอกไป เข้า sell ตรงนี้ stop loss ของเรา เราอาจจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เราจะเอามาไว้ตรงแนวต้านก่อนหน้านะครับผม ตรงแนวต้านก่อนหน้าเราจะตั้ง stop loss เอาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราสังเกตดูราคาของแท่งเทียนนะครับว่าหลังจากที่เราเข้า sell ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วราคามันมีการย้อนกลับไปเนี่ย มันจะต้อง ถ้ามันเป็นเทรนขาลงนะครับ มันจะต้องไม่ย้อนไปถึงแนวต้านก่อนหน้านะครับ นี่นะครับ มันจะต้องไม่ย้อนไปถึงแนวต้านก่อนหน้านะครับผม ถ้ามันถึงแนวต้านก่อนหน้าเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าที่เราเข้าออเดอร์ sell ไปถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิดแล้วก็เทรนของฝั่งขาลงก็ได้ถูกทำลายลงไปเรียบร้อยนะครับผม ถ้ามันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทะลุ high ก่อนหน้าตรงนี้ได้นะครับ ทะลุ high ก่อนหน้าตรงนี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเทรนขาลงได้ถูกทำลายลงไปแล้วนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ทะลุนะครับ ถ้ามันไม่ทะลุแล้วมันขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วมีการกลับตัวลงมาแบบนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นโลก่อนหน้า ตรงนี้เป็นไม้ที่หนึ่งที่เราเข้านะครับ แล้วตรงนี้ถ้ามันทะลุตรงนี้อีกแนวรับตรงนี้นะครับ ทะลุไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะเข้าไม้ที่สองนะครับ เราจะเข้าทำการเข้าออเดอร์เพิ่มไม้เข้าไปตรงบริเวณนี้นะครับผม เป็นไม้ที่สองนะครับ ไม้แรกเราก็ยังอยู่นะครับผม ไม้แรกเราก็ยังอยู่นะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกนะครับ ลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บ แล้วมันขึ้นไปด้านบน แล้วมันไม่สามารถ อุ้ยโทษนะครับ แล้วมันไม่สามารถที่จะยืนบนแนวต้านตัวนี้ได้นะครับ มันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันนะครับผม แล้วแต่นะครับ แล้วมันขึ้นไปถึงตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันก็มีการลงต่อแบบนี้ ลงต่อแบบนี้ ทะลุตรงนี้นะครับ ทะลุแนวรับตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการเปิดออเดอร์ sell ไม้ที่สามนะครับ หลังจากที่มันทะลุไปแล้วนะครับผม หลังจากที่มันทะลุไปแล้ว นี่เป็นการเพิ่มไม้นะครับผม เป็นการเพิ่มไม้นะครับ เป็นการเพิ่มไม้นะครับผม ทีนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคานะครับ ราคามันลงมาแบบนี้ มันลงมาแค่ตรงนี้นะครับ แล้วมันไม่ทะลุ แล้วมันมีการเด้งกลับนะครับ เด้งกลับบางทีอาจจะเด้งแบบนี้นะครับผม อย่างเงี้ย อาจจะเด้งอย่างนี้ ซึ่งไปชน stop loss ของเราเนี่ยครับ ชน stop loss ของเราที่เราตั้งไว้ตรงจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ปิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ปิดนะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆขาดทุนได้นะครับผม อาจจะทำให้เพื่อนๆขาดทุนได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ต้องระวังด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดูกราฟจริงกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ไม่ต้องดูไกลนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ สมมุติตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ อุ๊ย โทษครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ นี่นะ ทีนี้แท่งนี้เห็นไหมครับ แท่งนี้มันมีการที่จะลงต่อแล้วมันทะลุแนวรับไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็รอนะครับผมรอ อาจจะมีแนวนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ เราก็รอนะครับ รอว่าราคามันจะขึ้นมาย้อนนะครับ ราคามันจะขึ้นมาย้อน มันลงไปเท่าไหนก็แล้วแต่นะครับผม ราคามันขึ้นมาย้อน ย้อนเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ย ตรงที่มันย้อนเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราจะถือเป็นแนวรับนะครับ เราจะถือเป็นแนวรับนะครับผมทีนี้นะครับตรงจุดนี้เราจะเข้า order sell นะครับ เราจะเข้า order sell ณจุดนี้นะครับผมที่มันทะลุเนี่ยครับตรงเนี้ย ที่มันทะลุเนี่ยครับทีเนี้ยเราก็ได้กำไรตรงนี้ไปนะครับตรงเนี้ย ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆถือยาวนะครับผมถือยาวก็ขาดทุนได้นะครับเพราะว่า เราจะตั้ง stop loss นะครับ เราตั้ง stop loss เอาไว้ตรงบริเวณที่เป็นแนวต้านครับผมตรงบริเวณที่เป็นแนวต้านนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ นะครับ หรือตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไปชนอยู่ดีนะครับเห็นไหม ซึ่งมันก็ไปชนอยู่ดีนะครับผมต้องคอยระวังตรงนี้ด้วยนะครับก็คือว่า เก็บกำไรนะครับผมเก็บกำไรสั้นๆนะครับไม่ต้องถือยาวนะครับผมสักแท่งสองแท่งก็พอนะครับ สักแท่งสองแท่งก็พอนะครับผมอย่าไปถือยาวนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถือยาวก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงได้นะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับต้องคอยระวังนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ มันก็ นี่ครับมันมันจริงๆมันก็ใช้งานไม่ไม่ไม่ยากนะครับใช้งานไม่ยากนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมเราก็ตีแนวต้านนะครับทีนี้แนวต้านปุ๊บ มันมีการทะลุไปแล้วนะครับอีก มันมีการทะลุไปแล้วนะครับเราก็รอนะครับรอให้มันย้อนกลับมานะครับ รอให้มันย้อนกลับมานะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงกันนะ ตรงจุดนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านทีนี้ราคามันทะลุปุ๊บเนี่ยเราก็เปิด buy ตามได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเรายังไม่เข้า buy นะครับสมมติเรายังไม่เข้า buy นะครับ เราจะมาเข้า buy อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่สองนะครับผมตรงนี้นะครับ หลังจากที่ราคามันทะลุปุ๊บเราก็เปิดออเดอร์ buy ตามได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ stop loss ของเราก็จะเอามาไว้ที่บริเวณ จุด low ก่อนหน้านะครับผมจุด low ก่อนหน้านะครับ ที พี ก็ อย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะเก็บกำไรสั้นๆนะครับผมอย่างเช่นถ้ามันชูดอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยถ้ามันแท่งยาวๆแบบนี้ก็ปิดกำไรได้เลยนะครับผมก็ไม่เสียหายนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าบางคนแบบว่าถือรอลุ้นต่อก็ถือได้นะครับผมจะถือไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ครับไม่ยากนะครับผมเทคนิคตัวนี้ไม่ยากนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมว่า มันถูกกับ นิสัยของเราหรือเปล่านะครับมันถูกกับ เอ่อเขาเรียกว่าไงอะความคิดของเราหรือเปล่านะครับในเทคนิคตัวนี้นะครับถ้ามันถูกยังไงก็ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับส่วนถ้ามันไม่ถูกใจหรือว่าไม่ถูก เอ่อ อุปนิสัยของตัวเองในเทคนิคนี้ก็ ก็ใช้เป็นเทคนิคอย่างอื่นก็ได้นะครับผมนี่นะครับ มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการไม่ไม่ผิดนะครับผมไม่ผิดก็ ใช้ในเทคนิคที่ตัวเองถนัดนะครับ ดีที่สุดนะครับผมดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ลอง ลองไปใช้กันดูนะครับ ยังไงผมขอขอฝาก ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ